ก็วันนี้ครับจะเป็น FordEverest Nextgen นะครับ อยากจะเปลี่ยนชุดโช๊คอัพใหม่ ก็เลือกเปลี่ยนเป็นชุดโช้คของ yss รุ่น E Series Monotube เปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับ
เออ อย่างเงี้ย
ท้ายปิ้นไหม
ไม่เป็น
ไม่ปิ้นเนาะ
อยู่ อ่า จะได้ประโยชน์ตรงเบรก
อืม
เบรกด้านหน้ามันไม่
ไม่ยุบว่าอืม
กดง่ายใช่ มัน firm กว่า
ครับ
มันไม่ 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 เออ มันไม่ย้วย ต้องใช้คำว่ามันไม่ย้วย
มันไม่ย้วย
อืม เด้งกว่าเดิมถือว่าไม่เยอะ
อืมอืม
อืม แต่มันก็ไม่ใช่เด้งแบบ น่ารำคาญอะ
อืมอืม
ครับอืม คุ้มกว่า คุ้มกว่า ถือว่าถ้าคลาสรถอย่าง อย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม เฮ้ย อย่างงี้มันโอเคอะ
อ๋อ สวัสดีครับผมร้าน JEK_SUSPENSION นะครับก็วันนี้ครับจะเป็น FordEverest Nextgen นะครับอยากจะเปลี่ยนชุดโช๊คอัพใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยใช้แล้วมีอาการยวบโคลงนะครับแล้วก็พี่เขาเป็นคนที่ มีการเดินทางไกลบ่อยนะครับแต่ขับไม่เร็วมากนะครับคันนี้ก็เลือกเปลี่ยนเป็นชุดโช้คของ yss รุ่น E Series Monotube หน้าหลังพร้อมสปริง yss หน้าหลังไปเลยนะครับเปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาต้องการอ่าหนึบแน่นนะครับและความนุ่มนวลยังคงมีอยู่นะครับผมก็เลือกเป็นชุดนี้เลยนะครับสำหรับ Everest Nextgen คันนี้นะครับผมส่วนตัวโช้คนะครับตัวโช้คอ่าเป็น yss นะครับรุ่น E Series นะครับตรงรุ่น Ford Everest Nextgen นะครับผมก็อ่าตัวโช้คหน้านะครับปรับ strut นะครับจานรับสปริงโอ้โหสวยงามมากนะครับเป็นเอ่อแบบอลูมิเนียมนะครับ strut ก็สามารถที่จะปรับสูงปรับต่ำได้นะครับคันนี้ก็เลือกเป็นระยะ standard นะครับปรับระยะเท่าเดิมเลยฝาวาล์วนะครับเปิดซ่อมแซมได้เหมือนเดิมนะครับขนาดแกนเป็นแกนสิบหกมิลสำหรับด้านหน้านะครับมีน็อตอ่าก้ามปูมาให้นะครับแบบนี้นะครับก็ติดตั้งง่ายครับแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับสำหรับบูชอ่าด้านหน้านะครับก็เป็นบูชยางนะครับทั่วไปครับผมส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็ก็เป็น E Series เหมือนกันนะครับระบบ monotube เหมือนกันแกนสิบหกอ่าด้านบนนะครับมีบูชมีอะไรมาให้พร้อมเลยเรียบร้อยนะครับแล้วก็สปริงนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนสปริงไปด้วยเลยนะครับสปริงของ yss นะครับอันนี้จะเป็นคู่หน้านะครับตรงรุ่น Ford Everest Nextgen นะครับสปริงก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความแน่นความกระชับเข้ามานะครับ รับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ ลดอาการโยกโยนโคลงย้วยนะครับผมครับด้านหน้าแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ progressive นะครับผมก็จะมีเอ่อขดถี่และขดห่างนะครับขดถี่ก็ทำงานในช่วงความเร็วต่ำนะครับ จะได้ความนุ่มนวล นั่งสบายนะครับขดห่างก็จะช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนัก อ่าเยอะๆนะครับ ก็แก้อาการท้ายห้อยนะครับ แล้วก็ เอ่อยังได้ความแน่นความ firm เข้ามาด้วย และยังคงความนุ่มนวลไว้อยู่นะครับ ผมสำหรับ สปริง YSS ตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดโช้ค E Series นะครับ ก็เดี๋ยวจะติดตั้งใส่ในตัว Everest Nextgen คันนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สัดส่วนของรถเนี่ยจะมีความสูงความต่ำอยู่ประมาณไหน feeling การใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวฟังจากปากของลูกค้าได้เลยนะครับผมโอเค
มันต้องปรับอีกเท่าไรนะ เป็น เป็นพันกิโลเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม กว่ามันจะเออ
run-in ประมาณสักพันสองพันโลประมาณนี้พี่
โอ้
แต่ถ้ารถมันโยนมันโค้งอ่ะเวลาเบรกหัวมันจะทิ่ม
ใช่ หัวมันจะทิ่ม
มันจริงใช่ อันนี้ก็น่าจะน้อยลง
ไอ้นี่มันลงคอสะพานแล้วมัน ถนนมันเรียบไง ถ้าสาม
อืม
ไอ้ สามสี่เจ็ด อะ พอลงคอสะพานแล้วมัน มันตึ๊ก ๆ ๆ อยู่
อืม
เออ เดี๋ยวมันต้องอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นฝาท่อใช่ไหม
ใช่ คือพวกนี้มันเจอบ่อย
อืม ปิ้นไหมพี่
ไม่ดิ้น
ท้ายปิ้นไหม
ไม่ปิ้น
ไม่ปิ้นเนาะ
อยู่ โอเคลง
อืม
ลงใช้ได้
คือจังหวะจัมป์มันก็นิ่งขึ้นเนาะในระดับหนึ่งแล้วก็
อืมอาในใช้ได้ ๆๆอืม
เดี๋ยวอาจจะลอง run-in ดูสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นอีกหน่อย
แต่ถ้าเออแต่แต่ความนุ่มตอนเนี้ยเขาบอกว่า สู้ standard ไม่ได้ ไอ้ สู้เดิม
อืม
ๆ ไม่ได้แน่ก็เรื่องธรรมดา
ครับครับ ครับ
เห็นโช้ก เห็น เห็นขดสปริงก็รู้แล้วมัน
อืม
ไอ้ตัวนี้มันมัน
กดมันใหญ่
มันหนักกว่า แต่ลอง run แล้วน่าจะ น่าจะโอเคกว่า
ครับครับ
คือ หนึ่ง คือ หนึ่ง อะ อ่า จะได้ประโยชน์ตรงเบรก
อืม
เบรกแน่ ๆ มันไม่
ไม่ยุบว่าอืม
กดมากใช่ แต่ก็โอนะ
ครับ
พูดถึงอะ ถ้า ถ้า ถ้าคิดว่าแบบ เออ มันเป็น เทียบกับ
คลาสเดียวกัน
อืม เทียบกับรถโทน ๆ เดียวกันน่ะ คือจะ ตอนนี้มันจะเด้งกว่าไอ้ MU-X
อืม
นิดนึง
ครับ
แต่ว่าข้อดีก็คือว่ามัน firm กว่า
ครับ
มันไม่ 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 เออ มันไม่ย้วย ต้องใช้คำว่ามันไม่ย้วย
มันไม่ย้วย
อืม แล้วย้วยนี่มันก็ไม่ไหวอะ
อืม
คือยอมอย่างนี้นะ แล้วนั่งแล้วมันไม่อ้วกแตกดีกว่า
อัน หนึบขับสบายกว่าครับ
ใช่
แบบรถหนึบหนึบแน่นๆขับสบายกว่า
สบายกว่าแน่นอนครับ คือมัน มันอาจจะกระเทือนบ้างอะนะแต่แต่ทาง
อืมอืม
ทางลูกรังอะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วมันก็รูดได้
ครับ
ไม่เยอะ เด้งกว่าเดิมถือว่าไม่เยอะ
อืมอืม
อืม แต่เทียบกับขนาดสปริงนะ แต่มันก็ไม่ใช่เด้งแบบน่ารำคาญอะ
อืมอืม
พอไหว พอไหว
ก็ยังยังยังเด้งอ่ะคือหมายถึงอาการสะเทือน
อืมอืม
อ่ามันสะเทือนขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้
กว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่าเอออยู่ในเกณฑ์รับได้
ครับผม
แต่ไอ้ ไอ้ตัวที่ได้มา ไอ้ตัวที่ได้มาเนี่ย อ่า มันถือว่าคุ้ม คุ้มไง
อืม
อืม คุ้มกว่า คุ้มกว่า
สิ่งที่ได้มาก็คือความ firm
อืมใช่คุ้มกว่าใช่
อ่า เราได้ความ firm คุ้มกว่า
คุ้มกว่า
ยอมแลก
ถือว่าถ้าคลาสรถอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม เฮ้ย อย่างนี้มันโอเคอะ
อ๋อ
คือจะไปคาดหวังแบบรถเก๋งเป็นแบบ เอส ยูวีแท้ๆเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
มันไม่ได้แน่ๆ
อ่า ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ไหมมันต่างกันเลย
ครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปลองรถตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Everest Nextgen คันนี้นะครับทรงรถก็จะเป็นประมาณนี้ความสูง standard เท่าเดิมนะครับ แต่ใส่แล้วก็จะลงมานิดนึงประมาณสักเซนหนึ่งสิบมิลประมาณนี้นะครับผม แต่ทรงรถก็ยังดูสวยอยู่นะครับ ก็ไปลองรถกับลูกค้ามาลูกค้าพึงพอใจมากนะครับ ในเรื่องของ หนึ่ง ความแน่นความ firm ความกระชับนะครับ โดดจ้ำคอสะพานรถมีความนิ่ง ความกระชับพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บซับแรงกระแทกเนี่ยอาจจะตึงขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับแข็งกระด้างมากเกินไปนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยโอเคนะครับแข็งขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไร แต่ขอให้รถมีความนิ่ง ความ firm ความกระชับนะครับ เมื่อเวลาขับขี่เดินทางไกลเนี่ยมันจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับ Everest Nextgen คันนี้ใส่ชุดโช้คของ Yss นะครับรุ่น E Series พร้อมสปริง Yss หน้าหลังนะครับทั้งชุดเลยสำหรับท่านใดนะครับที่มี Everest Nextgen นะครับอยากจะแก้อาการโยนย้วยโคลงเหล่านี้นะครับอยากจะเปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่นะครับก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ราคาไม่แรงนะครับแล้วก็ feeling ถือว่าโอเคใช้ได้เลยในระดับหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับร้านผมนะครับเจกซัสเพนชั่นนะครับอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งถนนบางแวกจรัญสิบสามเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ